ทดสอบครับ บริษัทสยามเคหะมินิแฟคจำกัดท่านดรกนกอภิรดีประธานคณะ
ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาสินค้าและชุมชนธกส ท่านกัลยารัตน์รัตนจิตผู้อำนวยการฝ่ายถ่ายทอดเทคโนโลยีสถาบันการจัดการศึกษา การจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตรนะครับสวทช ท่านวิเชียรท่านศรีลำปางสวัสดิยานนท์เจ้าของโครงการตลาดโรงเกลือท้ายเกาะ ของพวกเราท่านจึงได้เสนอสร้างตลาดให้พวกเราบนพื้นที่ สิบสาม ไร่แห่งนี้ใช้ ครับภายใต้ระยะเวลาก่อสร้างที่ท่านเห็นณวันนี้คือหนึ่งปีเต็มแล้วใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่าตลาดกลางเกษตรอินทรีย์
นะครับระหว่างภาคีของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ในส่วนของการลงนามความร่วมมือเพื่อที่จะเปิดตลาดกลางนะครับ การเกษตรอินทรีย์นะครับมีการพัฒนามากขึ้นนะครับ ครับเป็นการจุด
ขมิ้น กระชายดำดีกระชายดำ ที่ใช้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ แล้วก็
โอ้นี่นี่ใช้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเลย
ที่มีสารสำคัญ สูงกว่าปกติ ตอนนี้ก็ทาง
คุณปามาครับ เทียนพงศ์ประธานนะครับ
ก็เลยเขาบอกว่า
ถึงเรื่องของการบริษัท
ได้ด้วยครับได้ด้วย
เราสนับสนุนให้กับทาง
มาก็สามารถดู
นี่อ่า นะคะเจ้าของตลาดโรงเกลือท้ายเกาะสามโคกนะคะได้มาเปิด section ด้านหลังนะคะเป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดนะคะเราเรียกว่าตลาดกลางเกษตรอินทรีย์ในนามของคุณวิเชียรนะคะและดรอนุรักษ์ขอรับนโยบายของท่านอลงกรณ์ในเรื่องของประเทศไทยหัวใจอินทรีย์ค่ะ
ได้ร่วมกับทาง สมาคมการค้าเกษตรกรรมยั่งยืนไทยนะครับที่มีดรอนุรักษ์นะครับเป็นผู้นำรวมทั้งสมาพันธ์ เครือข่ายเกษตรกรรมยั่งยืนแห่งประเทศไทยนะครับ การร่วมมือตรงนี้ครับเป็นสามประสาน คือระหว่างภาคเอกชน ภาคเครือข่ายประชาชนเกษตรกรและก็ในส่วนของภาครัฐนะครับศาสตร์ เกษตรกรรมยั่งยืนกับยุทธศาสตร์เกษตรปลอดภัยเกษตรมั่นคงเกษตรยั่งยืนเนี่ยถือเป็น สองในห้ายุทธศาสตร์ของดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการเกษตรกรรมยั่งยืนแห่งชาติของรัฐบาลนะครับและเกษตรอินทรีย์เป็นหนึ่งในห้าสาขาของเกษตรกรรมยั่งยืน ตลาดกลางสินค้าเกษตรอินทรีย์เช่นเดียวกับที่ตลาดกลางสินค้าเกษตรอินทรีย์โรงเกลือท้ายเกาะที่สามโคกปทุมธานีนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีที่เราจะจุดพลุ และก็ก่อให้เกิดพลุแบบนี้ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับ ครับเรียกว่าเต็มคาราเบลเลยนะ เอ่อเพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยคือตลาดกลางเนี่ยเป็นกลไกที่สำคัญมากเชื่อมโยงระหว่างต้นน้ำกับปลายน้ำ ในส่วนของตลาดเนี่ย เรามีอยู่ทั่วประเทศนะครับ